นายกลาว vs นายกไทยพูดภาษาอังกฤษ นายกไทย
ไม่ว่าจะสปุตนิกวี คอนวิดีเซีย แอดไฟแอนด์คัฟเวอร์แอนด์คับแอดไฟแอนด์โควิดแอนด์แคสซิโนไบโอโลจิก ชิโนฟาร์ม โควัคซีน บารัตไบโอเทค หรือไฟเซอร์นะ ติดต่อไปแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะขายหรือไม่ขาย ที่ผ่านมามัน
นายกลาว
Lao People's Democratic Republic, I would like to extend my warmest congratulations to the United Nations during this meaningful event to commemorate the 75th anniversary of the United Nations, which was founded based on the aspiration of all mankind.